สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three เอ่อสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ และดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะ เออถือว่าวันนี้เป็นวันพระ แต่เป็นวันพระของจีนครับ นะ เพราะฉะนั้นไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ศาลเจ้าที่ตีจูเอียะเป็นมงคล เคล็ดลับถวายเสี่ยงชุน สุราเลิศรสแต่เจ้าที่ นะครับ และคุณจะสมหวังเออในสามวันเจ็ดวันเอาไปเลย อย่างเต็มที่ นะครับ ของจีนเนี่ยคุณต้องถวายก่อน แล้วก็ค่อยขอนะ ถือว่าเป็นมงคล นะครับ อันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสิบห้าค่ำความฝันจะเป็นจริงในสิบวันข้างหน้า นะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ ประสบความสำเร็จ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสจะมีโชค มีลาภในดวงชะตา นะครับ เออ นะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเนี่ยช่วงบันทึกคลิปเนี่ย อากาศมันช่างร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน นะ หน้าร้อน ผ่านมายัง <laughs> เมื่อไรจะฝนสักทีนึง เออ ก็ใกล้แล้วใช่ไหม คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ คนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณเขาก็บอกว่า เออ ไอ้หนูไอ้หรือไอ้เออ นะ ร้อนไม่กี่วัน เดี๋ยวฝนก็ตก เออ ไม่ต้องห่วง นะ หรือไม่คุณก็ไปปักตะไคร้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่า คนที่บนบานศาลกล่าวอะไรไว้คุณต้องระวังนะนะ เออ ถ้าคุณลืมไปแก้บนนะ โอเค ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ นะครับ และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับ เออ ในการดูดวงชะตา ตามนี้เลยนะครับ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ เปลี่ยนชื่อนามสกุลดูศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ เสริมดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับ ถือว่าเป็นมงคล นะ ขอให้คุณร่ำรวยมากๆทุกๆคน ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับ เออ สาธุ ใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่ สี่สิบหก โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ย สิ่งใดๆนะครับ สิ่งที่ดีๆเนี่ยกำลังจะมาถึง นะ หลังจากที่มรสุมชีวิตคุณเนี่ย นะครับ มานานที่คุณมีปัญหา นะ ท่านจะต้องหยิบฉวยโอกาสที่ดีนี้ไว้ คิดทำสิ่งใดต้องทำด้วยความรอบคอบ นะครับ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย นะครับ คุณจะต้องใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบ นะครับ มีสติต้องมีสตังค์ นะ คุณจะต้องระมัดระวังทั้งเสวยสุขและเสวยทุกข์ ต้องระมัดระวัง นะครับ นะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้ พูดถึงความรักของท่านก็ราบรื่นดี มีความสุขสมหวัง นะครับ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่าน นะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีผลประโยชน์ที่ดีในดวงชะตา นะ ต่อมานะครับ พูดถึง การสมัครงานในช่วงนี้เนี่ยของท่านเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ดีๆไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ก็มีโอกาสได้งานทำคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าได้คะแนนที่ดีนะครับ พูดถึง ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะคุณก็จะหายเป็นปกติได้ นะครับเออนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้ แล้วก็โรคประสาทเสื่อมนะต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับคนแก่มักหลงหลงลืมลืมนะ เออลืมนะแต่เรื่องเดียวที่ไม่ลืม เรื่องอะไรเรื่องกระตัง <laughs> โอ้มาแล้วครับศาลเจ้าที่ตีจูเยะ นะ เหล่ากงของอาจารย์ นะครับงั้นเหล่ากงของอาจารย์เนี่ยได้โปรดช่วยประทานพร นะครับไม่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวที่ดูคลิปนี้ทุกๆคนคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังภายในวันนี้เลยนะครับเป็นมงคล นะวันนี้ต้องไหว้ตีจูเอียะคุณเห็นเชี่ยงชุนไหม <laughs> สนุกมากนะเออไม่ว่าเทพเจ้าไฉสิงเอียะ กับ ศาลเจ้าที่ตีจูเอียะเนี่ยนะ เอออาจารย์มอมเหล้ามอมแมมไม่ไปไหนหรอกเออมักจะมีโชคเสมอจะบอกให้นะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีฟ้าสีแดงสี ขาวสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีแดงนะครับ สีที่ไม่ดีก็ม่วงอะนะแต่ทิศที่ดีก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับเออเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับสติปัญญาความรู้ความสามารถ นะครับก็จะประสบความสำเร็จ นะเออแล้วก็ ตกใจหมดเลย แล้วเสร็จแล้วนะครับทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกให้ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตัวเลขนำโชคก็จะมีสอง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก นะต่อมานะครับเอ่อ คนเกิดวันพฤหัส ถือว่าเจ้าชะตาจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถวิชาการดี เป็นมงคล นะคนเกิดวันพุธกลางคืนให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ แต่ถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยคุณอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาล นะครับคุณอาจจะไปงานศพบ่อยในช่วงปีนั้น สองถึงสาม ครั้ง ให้ระวังโรคลมทุกชนิด รวมถึงโรคเวรโรคกรรมนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่า ฐานะทางด้านการเงินคุณจะดีขึ้น นะสังคมคนรอบข้างก็มีความศรัทธาคุณดีเกรงอกเกรงใจ นะคนวันอาทิตย์เจ้าชะตาก็จะมีโชคลาภเนี่ยเข้ามาแบบง่ายๆไม่คาดฝัน นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ชาวราศีสิงห์คุณไม่ต้องไป คิดอะไรมากมายเดี๋ยวมันมาเองโชคลาภนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น นะครับสังคมคนรอบข้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง นะให้การช่วยเหลือคุณเนี่ย นะคุณก็จะมีความมั่นคง ต่อมาคนเกิดวันอังคารอาจจะเหนื่อยนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจความเพียรความพยายามของคุณเนี่ย นะครับอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะแต่เอาง่ายๆให้คุณ ทำให้มันดีที่สุดละกัน ถ้าคุณคาดคาดหวังมากมันก็ทุกข์ เออเพราะฉะนั้นเอาให้ดีที่สุดก็พอคุณไม่ต้องไป ซีเรียสคิดมากนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยการเจรจาติดต่อสื่อสารในวันนี้ดีนะครับ โลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ ติ๊กต็อกนะดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาจนแทบตั้งตัวไม่ติดเนี่ย นะหรือปัญหาเก่าๆจะสร้างความเสียหายให้คุณต้องระวัง แล้วก็ไม่ควรไปงานศพ นะครับเออ ให้ใส่ซองทำบุญไปแทนก็ถือว่าดีแล้ว นะครับแต่คุณใส่ซองไปไม่ต้องห่วงเขาจำคุณได้อยู่แล้วแหละ เออก็ใส่เยอะหน่อย happy ending นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีดี นะครับเออได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ เทลีทอปปี้ ทอปปี้แมวยูเออ วันนี้ก็ถือว่าให้คุณยิ้มเข้าไว้จะมีความสุข นะครับไม่ต้องไปคาดหวังคิดต่อสิ่งใดมากมายนะครับ เออต่อมามาพูดถึง ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะ ปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ เอ่อในวันนี้เนี่ยนะเป็นวันกระต่ายไม่ถูกกับไก่ นะในดวงชะตาแล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้องทำเตาไฟ นะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวครก นะแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมเก็บเงินขอบุตร นะครับเดินทาง นะรับตำแหน่งเซ็นสัญญาออกรถตั้งเตียงเปิดร้านซ่อมแซมตั้งเสาขุดดิน ฝังศพแล้วก็แต่งงานนะครับ ทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศโชคลาภก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่ม สีเสริมประจำวันก็คือสีเขียวเขียวเข้ม สีโชคลาภคือขาวเทาทอง นะในดวงชะตา โอเคต่อมาจะมาพูดถึงนะครับ ตามราศีจากเริ่มราศีเมษ คนเมษเนี่ยดาวการงานคุณวันนี้ ไม่ดีนะครับเอ่อต้องระวังความเสียหาย แล้วลาภและผลประโยชน์อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ นะคุณก็เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจ อาจจะเหนื่อยนะครับแต่การเงินก็ยังมีกินมีใช้อยู่นะครับ ความรักคู่ก็ออกสังคมบ่อยนะ ต่อมาชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าคุณก็จะหาเงินหาทองได้ดี นะครับการเงินคุณพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้สมหวังนะ เออเขาให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ในเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ส่วนความรักดาวคู่ยังไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเป็นทั้งองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์โอ้โห อาทิตย์ไม่เสียพุธไม่เสีย ศุกร์ไม่เสีย อืมถือว่าดีนะพูดไปพูดมา เริ่มหิวข้าวเฉยๆเลยเนี่ยเออ อันนี้นะเพราะฉะนั้นก็ดีเขาให้คุณขยันเข้าไว้จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ การถูกใส่ร้ายนิดนึง ต่อมาชาวราศี กรกฎคนกรกฎคุณเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์พุธศุกร์อยู่วินาศอารมณ์ลึกลับซับซ้อนความรักของคุณด้วย ดาวเสาร์ก็เป็นมรณะยังไม่ค่อยดีในเรื่องของคู่ ในด้านการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยจะต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของเพื่อนนิดนึงไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์วันนี้ดี พุธก็ดีอาทิตย์ก็ดีเออแต่ความรักยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะให้ระวังปัญหาเก่าๆนะครับของชาวราศีสิงห์ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน คนราศีกันเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธวันนี้นะครับพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องงานซื้อง่ายขายคล่องติดต่องานได้งานสำเร็จสมหวัง การเงินก็ได้เงินเยอะมากมายประสบความสำเร็จ นะครับแต่ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล โอ้ยคนตุลน่ะดีอยู่แล้ว เออแต่ให้ระวัดระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า ไม่ค่อยดี นะครับนะขอให้ขยันเข้าไว้ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์การติดต่อโยกย้ายการงานเดินทางไกล นะระวังเอกสารสัญญาให้ดีนะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินเข้ามานะให้ระวังในเรื่องของญาติพี่น้องบางบางส่วนไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว พุธคุณอยู่ภพปัตตนิถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ชีวิตคุณมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรการเงินก็มีโอกาสได้เงิน แต่ชาวราศีธนูของคุณเนี่ยการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ การเงินเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับนู่นนี่นั่น แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงมักไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย การงานคุณดาวศุกร์เป็นอริมีปัญหาอุปสรรคไม่ค่อยดี นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ยังมีรายจ่ายอยู่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับเออเพราะฉะนั้นของคุณต้องดูเอกสารให้ดีนะสำคัญนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยนะครับดาวเสาร์วันนี้ไม่ค่อยดีนะ ต้องระวังปัญหาความเสียหายเก่าๆให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ถึงจะดี นะครับในเรื่องของการเงินการทองวันนี้คุณก็จะหาเงินหาทองได้ต้องติดต่อสื่อสารแต่คุณก็จะมีเงินเข้าบ้าน นะครับเออความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนเนี่ยความเสียหายเก่าๆไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของคุณ นะด้านการเงินเนี่ยต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จนะครับเออเพราะเป็นอุตสาหะคุณต้องขยันขันแข็งถึงจะดี นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยนะดาวพุธก็อยู่พันธุคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์หรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ